สบายดีแม่แก้วมณี
สบายดี
สบายดีแก้วมณี ขึ้นไปอยู่เฮือนใหม่แล้วบ่ล่ะ
โดย
ขึ้นไปอยู่จักมื้อแล้ว
7 มื้อ
7 มื้อแล้ว
6 มื้อแล้ว
6 มื้อแล้ว
โดย
ฝันดีอยู่บ่นอนเฮือนใหม่
ฝันดี
ฝันอะไร
บ่ได้ฝันหยัง
เสื้อผ้าที่เริ่มมีผิวหนึ่ง
โอ้ยเรา
ไปเลือกเอาเลือกเอาแล้วนี่
นี่
อุ่นดิ
อ้าวอันนี้มีทั้งทรงทั้งเสื้อเลย
เสือก็ส่งต่อกัน
คือทรงยุ่นกันเลย
นี่สุดน้อยดิ
ไอ้ปง เล่าปงไว้
เราใช้ได้บ่คุณ ตัวมันมีผ้าห่มหรือบ่ มีหรือบ่ผ้าห่ม บ่มี ไปได้นอนกลางคืนหนาวบ่
หนาว
โอ้หนาวเนาะเอาบ่ผ้าห่มนี่
เอา
เอาแล้วเฮ็ดจังได
ตุ้ม
โอ้ตุ้ม แล้วก่อนสิเอาน้ำอ้ายนี่เฮ็ดจังไดก่อน
ใจ
โอ้เก่ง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 เอาสองพื้นเด้อคุมกับแม่เด้อ
ได้ไปไหมเลย
ขอบใจพ่อ
เออ
คุ้มผ้านี่เด็กพวกเจ้าอยู่ พวกผู้ชายยังทำมาเด้อ
ลูกเจ้าอยู่พันมาแต่คุณเหม็นเขา ไปมาก่อนแรงเลย
สบายดียามแลง
โอ้ยไม่ได้
มาขึ้นเหม็นใช้รถใหญ่
หนาวบ่หนาวบ่ สะเงดบ่
เอาแต่เอาจาก
ก็ไปทางไหนในแซ่บเลยตัวงะเลยตัวทำเมื่อมานางเลย
กันหนาว
เจ้าอยู่พันมาแต่ขึ้นเหม็นเขาไปมาก่อน
จ้างมือเท่าไหร่
เอ็ดน้ำพอลาซอยเพิ่นเพิ่นหาเขา แล้วก็ไปยามลกแล้วลกมันเพิ่น ไล่เพิ่นบ่มีดินไล่เพิ่น พอลา
สามมือไปไล่เขานั่นค่ะนั่น
มาก็ไปช่องมือนี่มื้อนี้หมดแล้ว แล้วขึ้นใช้รถ ยังของเขาหมดเอาออกเพื่อแห้งซื่อ ไล่เพิ่น
ตัวอาแชมเลยช่วงตา
หนาวคือกันเนาะอยู่พี่
โดย
จักมื้อแล้วบ่เห็นแดดนี่
โอ้ไปทางไหนเนี่ยเรือเขาประตัด
<laughs>
จุก
3 มื้อแล้วบ่เห็นแดด
เช็คก็ไป เป็นไม้ยัง
หนาวอีหลีหนาวอีหลี
ก็ไอ้ที่ยัดแทนแล้วอะไร
อ้าวพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหรือสบายดียามแลงๆมื้อนี้ข้า
เอาละปลักลายก้นแล้วกันเอ้ย
พาพ่อฮุ่งกับพ่อสมปองมาเยี่ยมมายามบ้านวังคูนอีกครั้งหนึ่ง เพราะเฮาก็หากะมีเวลาลงมาฮอบแลง จัดเครื่องจัดของอยู่เรือนเพื่อสิแล้วโอ้เครื่องหลาย จัดแล้วเราสิแยกส่งต่างหากเสื้อต่างหากพวก ผ้าห่มอิหยังต่างหากแบบนี้นะ มันก็เลยซักช้าแหน่ มาฮอบแลงเนาะมาเยี่ยมมายามบ้านวังคูน
กับเลยยอมมาทำ
หาดคักเนาะหาดคักคักกลางคืนได้ผักบงผักบัว
โอ้ไฟใส่เอาเชือกเป่า ใช้เป่ารถ
เรือเขาลุกไปรถในตายเลย
ใช้เป่ารถใช้เป่ารถไฟใส่นี่
เดี๋ยวเราเอาไว้เนี่ยเอา <laughs> ตะกี้ อะไรครูลูกเอาแม่ เฮิงนะบ่เห็นคิดฮอดปุ๊บเพิ่นนั่นไม่ได้มาบ่
บ่เราบ่ได้มาแล้วไปพุ่นเด้ไป
เออคิดฮอดกันเพิ่นก็ได้
เออ
อังเบิ่งในโทรศัพท์ลูกชายเจ้าชื่อ
ข่อยยังบ่ทันได้ไปเทื่อท้ายเดือนนี้เขาก็ไปพุ่นละ
โดย
เดือนนี้ข่อยอยู่เมืองไทย
โดย ตอนแรกมาอังเบิ่งโทรศัพท์นำลูกเจ้าว่าคิดฮอดได้เห็นรูปกับพ่อแม่ทั้งน้องแน่เบิ่งรูปเขา <laughs> บอกว่าได้แม่งามนึกกับพ่อลิ้นในโทรศัพท์นี่ว่า งามนึกค่ะ เบิ่งในโทรศัพท์ลูกเจ้าซื่อๆ คิดฮอดบ่ได้แล้วเบิ่งแต่รูปโทรศัพท์ซื่อๆ
เบิ่งรูปก็ส่ำเห็นตัวจริงแล้วเนาะ
โดย
ความหล่อบ่ต่างกัน
คิดฮอดเด้เลื่อนโทรศัพท์เห็นชื่อโอ้ยพอกันนี่ว่าโอ้ยคิดฮอดทางแม่พ่อได้ละทางน้องเพิ่น อ่ะเบิ่งโทรศัพท์ซื่อๆคิดฮอด
ท่านคนน้ำมัน
จักนำเพิ่นน้องเอ้ยนั่นของเพิ่น
นะของเจ้าพุ่นบอล
โดย
เนี่ยอะไรลูกเด็ก
เจ้าไปเจ้ามันโดย แบบที่เฮาไปก้นมันนี่แหละไล่พอลามนี่นะ ไล่ผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่ามันมีดินแล้วเพิ่นเอ็ดแล้วไล่เพิ่นซื่อๆแล้วเพิ่นขายแล้วเพิ่นแบ่งให้เพิ่นคิดเท่าไรละให้เท่านั้นได้กินเท่านั้น พอได้แจวได้เกลือแบบนั้น ยามนาก็เฮ็ดนาน้ำลุงนี่แหละลุงอายแม่นี่แหละเฮ็ดนาปีนี้พ่อเฮ็ดน้ำผู้นี่แหละ ลุงอายของแม่
เรือนหลังนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่บ่ Hieng ซื้อบานประตูให้ก็บ่ได้มาเลย แต่ว่าตอนนี้เพิ่นติด บานประตูบานโป่งเยี่ยมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เพราะเราก็บ่ค่อยมีเวลามาทางพี่ โอ้คักแล้วฟิงไฟนี่
โอ้
<laughs>
โหหนาวตลอด
หนาวตลอด หนาวอีหลีเดะ ม่วงที่ว่าซื้อให้ตั้งแต่เดือน6แล้วก็ติดเรียบร้อยยังบ่ทันเป็นหมาก ເຮືອນແມ່ແກ້ວມະນີກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດ້ ຊື້ສັງກະສີມາໃຫ້. ຊື້ສັງກະສີ ຊື້ຜ້າ ກໍເປັນແຜ່ນກະດາດກັບຕະປູທີ່ຊື້ໃຫ້ມື້ກ່ອນຫັ້ນ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ແມ່ແກ້ວມະນີລາວຂຶ້ນໄປຢູ່ເຮືອນແລ້ວບໍ່ເອີຍ?
ໂດຍ.
ລາວເຊົາຢູ່ແລ້ວບໍ່ນັ້ນ?
ບໍ່ ຢູ່ຕູບນັ້ນແຫຼະ.
ນະຫັ້ນປະເລີຍ.
ເຂົາບໍ່ໃຫ້ມາ.
ໂອ້ ຍ້າຍດົນແລ້ວບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວ ສ່ຳສອງສາມມື້ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ລົມແຮງອີ່ຫຼີ.
นั่งเลย นั่งเลย ແມ່ນເຈົ້າເປີດເອົາ ເຈົ້າເປີດເອົາ ເອົາເຈົ້າຊ່ວຍເຂົາພວມ ໄປຕະກາຍຕື່ນເປີດເອົາ ໃຫ້ນະ ໃຫ້ພວມ.
ຄົນລະສອງຄືນ ມີສີ່ຄືນ
ສີ່ຄືນແລ້ວດິ. ໂອ້ ວ່າໄດ້ຄົນລະເທົ່າໃດ?
ຄົນລະສອງ
ຄົນລະສອງ
ຄົນລະສອງ ຫຼືຄົນລະສາມ? ເອົາເທົ່າໃດ?
ສອງສາມ ຄືຄົນລະຄົວທີ່ເອົາ
ຮະ?
ແຕ່ລະຄົນເລີຍເນາະ.
ອັນນີ້ສອງ ອັນນີ້ສອງ ສີ່
ສອງ ສີ່ ຄົວ.
ເສື້ອຜ້າໃຫ້ເພິ່ນເລືອກຈັ່ງໃດ?
ເສື້ອມີໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງໂຕນ້ອຍໆເລີຍ. ເບິ່ງເອົາລະ ຖ້າເບິ່ງໂຕນ້ອຍໆກໍຈັບໃສ່.
ເຮົາກໍເລືອກບໍ່ເປັນແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນເລືອກບໍ່?
เราจะเพียงเอาเบื่อไหน
คันเฮาเลือกก็เลือกบ่ถูกคือเก่า เรื่อง มันถูกกฎหมายเพิ่นเนาะ แม่น พอดีเลยไม่พิวนั่นไม่พิว
กินไปที่ไทยอยู่รวมเลย ไปเรื่องเนาะแต่ก็บ่ฮู้เรื่องอะไรดิ เป็นผ้าแพง
เอาเลือกอะไรนี่
ก่อนละละไอ้
โอ้
ก็เลือกอ่อน
ละละอ่ะ
ถ้าก็เลือกอ่อนเดี๋ยวละติ
ละเอาตินไปเนี่ย
อันนี้เป็นผ้าอ้อมติบ่เป็นผ้าเด็กน้อยแล้วนี่นะ
เอาตินไปเนี่ยกี่มึง
ผ้าเล็กน้อยผู้ใดมี เล็กน้อยก็ให้เราเลยเอา เล็กน้อยผ้าเล็กน้อยพอคนนี้ผู้ใหญ่
มา ดี
เอาเลือกเลยเอาไว้ใช้เตรียมเอาเลือกเอาเลือกเลยเอา เรียกเลยเรียกพอดีจับเนี่ย
เรือบ้ง
เรียกบ่มาเลย
นี่
เรียกพอดีมันจึง
ตาเด็ก
ดูด้วย
เรือไหม เรือบ้งทะเลทางออก
เรื่องของไอ้
โอ้ยเราเลยงาน
หลัง ยาวของ
ก็
ไปไปเลิกน้ำเขา ไอ้ตาตาเลิกเอาผู้นุ่งลูกผู้นุ่งเราเลย ตาออกมันได้ตัวหนึ่งเลย พอแล้วพอแล้วนะ
มันบ่มีตอนน้อยๆคน
พอแล้วพอแล้ว
มีแต่
ห่างเด็ก
เอาไปให้ของลูกชายโต ประมาณ3 คืนไม่ได้ไป
พอแล้ว
บอกเลย
ไปไปมึงพอแล้วพอแล้ว
แต่ในเครื่อง เครื่องฉลามมันเป็นพวกกระโปรง
ไอ้มือเหลือกระโปรงไอ้ยกไม่
กระโปรง
ว่าจะลอยกันนะ
ชู
กระโปรง
กระโปรงนี่เขาต้องมาให้คนหน้าฮ้อนออกหน้าฮ้อนบ่ได้ใส่กระโปรง
มาเนี่ย
แม่ จะเอาให้แล้วนะครับเพิ่น
ให้เลยให้เลย
จุ่มเปรก่อน
มีฟิวเราบ้องมีฟิวงามบ่
งาม
ลองใส่เบิ่ง
อ้าว
ใส่บ่
โอ้ยงานมา
เอาชุดนักเรียนนั่นน่ะมันสบายมันเรียน
งามงาม
โอ้ยฉันเด็กเมื่อกี้กูจะไปเป็นการเจ้า
งาม
เพิ่นเอาไปเลือกอยู่พุ่นปู้เพิ่นเอาไปเลือกอยู่พุ่น
โอ้ย
นี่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 เจ้านี่
เลยไปหลายกระลา
นี่นี่นี่ตัวนี้
มันบ่มีตัวน้อยซำนี้ เออเออซีเมนต์ตัวลุม
เรื่องกันเลยยะ
เด้ดี
เออนี่
นี่มันอุ่นเด้
อ้าวอันนี้มีทั้งทรงทั้งเสื้อเลย
เสือก็ส่งต่อกัน
คือทรงยินกันเลย
สูตรน้อย นี่สูตรน้อยเด้
ไอ้ไทย
ไอ้ปง เอาปงไว้
เราใช้ได้บ่พุ่นนี่
ส่ง ใส่ได้บ่ใส่
มันแม่น
ใหญ่เจ้าสิใส่ได้บ่เจ้าสิใส่บ่ล่ะ
บ่พอดี ใส่ไป
ใส่ไปให้ไปหยัง
ไล่งัวระวังงัวแล่นนะ
โอ้ย
เด้อันนี้เด้อเสื้อนี่เด้
ให้พ่อเขาพิวเฮ็ดวิ
งามตัวนี้
เสื้องามเด้
เป็นคาแลน
ให้เกิด
ไปเอา
ไหนปัวให้ พ่อ
เป็นเสื้อยืด
เสื้อยืดผู้หญิงอันนี้
ปีนทั้งปีน
ของปีนน่ะสิดอก
มันก็เริ่มเต้นยาสบาย
เด้อันนี้ให้ ได้เฮ็ดนี่ก็ได้
อันนี้พอดีพอดีนะ
อันเทะเลยสับโชว์
พอดีงาม
งานกับไปอะไร
ใช่เลยทอสบายดีไปเลย
ทำเอาไงเทะ
นี่
สบายดีเดี๋ยวนี้บ่ได้สบายดีแล้วบ่เดี๋ยวนี้ สบายดีคือเก่าสบายดีเก่านั่นล่ะ นี่กองนี่นี่กองนี่นี่
แม่สบายดี
สบายดีกัน
สบายดี
สบายดีโดมไปก่อนนำสบายดี สบายดีกัน
สบายดี
สบายดี
ส่งนะ ส่งผู้หญิงก็ได้
ผู้หญิงแม่นส่งผู้หญิงขาบาน
ผู้หญิงบ่ใส่บ่
อ้าว
ก็ใส่ไปแล้วพวกเจ้าใส่เฮ็ดเวียกก็ได้ดิ ใส่เฮ็ดบอกเฮ็ดเวียกเลย
ยังว่าเขาเลือกบ่ถูก
โอ้ยเสื้อเก่าก็เจ้าก็นั่นโพด
โตมันขาด
แม่โตนะคือเจ้าก็เก่ามันก็มาก็ได้
เปื้อนแห้งแล้วเพิ่นทักไว้อยู่เฮือนเลย
นักกินทอด
แม่นทักกินมันขาดโพดขาดทั้งมันเปื้อนแห้ง
โอ้ดิ เวลาใส่หน้าฮ้อนเนาะนี่
เป้อันนี้มาสบายเอ๊ะ
ต้องใส่บ่ นี่ ส่งใส่ละนี่นะ
เอออันนี้พายเลยนี่
พายแบบสิ
งามเลยเนาะ
นี่
อันนี้ใหญ่โพด
ส่งซ้ำ
พอดีแม่หมดแล้ว
มีรุ่นแม่ก็มีบ่นั่นเลย
โอ้ย แต่เขา
โอ้เดี๋ยวเขาก็ เสื้อสิกันหนาวเสื้อกันหนาว
เออนี่เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
พอดีผมแม่ใส่
โอ้ย ซับแซ่บอันเจ้าว่าเนาะ
โอ้เบิ่งได้ใส่เจ้ามาเบิ่งเอาเองแล้ว
จะให้เพิ่นเลือกเองนะเลือกบ่เป็น
เนี่ยเจ้าเลือกเองซะค่อยเลือกบ่เป็นดอกเพราะว่าเจ้าเบิ่งโลด
ตัวใดก็ได้พ่อปฏิแล้ว
ตัวใดก็ได้พ่อเอ้ย
ตัวใดก็ได้
เด้อ พวกเครื่องเขาเจ้ามีเครื่องมือสองเขาเจ้าสินำให้เอามาแต่ไทยเด้อ
ตัวใดก็ได้เป็นติเด้อ นี่ก็สาธุแล้ว
มีผ้าห่มนี่แล้วเลือก
เนี่ยอันเป็นมาแบบ
เลือก
มาได้
ພໍດີບໍ່?
ແມ່ກໍບໍ່ຕ້ອງ
ເລືອກລອງເບິ່ງ ເລືອກເບິ່ງ ຕົວໃດພໍດີ ເອົາໄປໃສ່ ເກັບນັກຮຽນນຳ ເອົາໄປຊັກໃໝ່ແລ້ວກໍງາມ. ຕົວໃດພໍດີແລ້ວເອົາເລີຍ.
พูดครับ
ພັກໂຮງຮຽນແລ້ວບໍ່?
ຄູວັນທີ 28 ອີກ.
ໂອ້ ວັນທີ 28 ອີກ. ສິ່ງແລ້ວແລ້ວເນາະ ປິດເທີມ.
ອາຈານວັນທີ 28
ຄືບໍ່ໃສ່ເກີບນີ້ງາມໃນໄປໂຮງຮຽນ.
ເກີບໃນອອດໄອ້
ເອີຍ ມາເມື່ອຍ ເມື່ອຍຍັງປູດລະ
ຂັດມັນພໍດີງາມ.
ເມື່ອຍແປະຍັງປູດ
ແລ້ວລະບໍ່?
ໂດຍ.
ແລ້ວ ແລ້ວບັດ
ก็เดินบนยอดโตจะก็จะงานอะไร
ເຮີມ ແກນຊົງຢໍ ມືສອງນີ້
ไอ้เนี่ยสาธุนะมาแค่งานอะไรไม่คือนะชิก
ສະແງເລີຍຢ່າໃຫ້ຢາກກິນໂຕນນະ
ໂອ້ ລະອຽດທາງແຊໂມ ລະວ່າໄອ້ໄປ
ຄືວ່າຈູຕະເກະເດີນຕົກຕະເກະໂຕສະແງ
ລະອຽດມາໃນ
ສະບາຍດີແມ່ແກ້ວມະນີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີແກ້ວມະນີ. ຂຶ້ນໄປຢູ່ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວບໍ່ລະ?
ໂດຍ.
ຂຶ້ນໄປຢູ່ຈັກມື້ແລ້ວ?
ເຈັດມື້.
ເຈັດມື້ແລ້ວ.
ຫົກມື້ແລ້ວ.
ຫົກມື້ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຝັນດີຢູ່ບໍ່ນອນເຮືອນໃໝ່?
ຝັນດີ.
ຝັນແນວໃດ?
ບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງ.
ພັກໂຮງຮຽນບໍ່ບັດນີ້?
ບໍ່.
ເອົ້າ ຍັງໄປໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່?
ພັກ.
ພັກແລ້ວບໍ່?
ໂດຍ.
ມື້ໃດຄູບອກວ່າໃຫ້ໄປອີກບັດນີ້? ເປີດຮຽນນັ້ນ.
ທານາ.
ຮະ?
ครูบ่ได้บอกบ่หรือครูบอก
วันจันทร์
วันจันทร์วันจันทร์
วันที่ 27
โอ้ที่ 27 เออยังโดนอยู่เนาะ โอ้ซ้ำสิพัก <laughs> ซ้ำสิพักอยู่ป๊อพากันพิงไฟนี่ หนาวเนาะ คิดฮอดตัวเองโลดเห็นแบบนี้ <laughs>
หนาวเนี่ยหนาวหมดแต่ก็ตายหมดไก่หนาวหนาว
โอ้ไก่ตายบ่หนาวนี่
ไก่หมดอ่ะหมดตายอ่ะ
เป็นได้เฮือนเก่าน่ะปะเลยบ่
ปะแล้ว
เออ มีแต่ถ้าผัวมาพุ่นแล้วจึงมางได้เนาะ
เลย
ตอนนี้มางบ่ได้เทื่อ
เลย ปะนั่นแหละ
โอ้เรียบร้อยแล้วเฮือนเพิ่นพู้
ไม่
ได้หยังกินแลงนี่
ไม่ได้กินหยัง
ทันกินข้าวแลงบ่
ไม่ได้กินหยังยืนจืด
เออบ่ได้ไปหาหน่อไม้เนาะหนาวอากาศหนาว
ไม่ได้ไป แต่อากีเป็นไข้
เป็นไข้บ่โอ้
เจ็บมาขลัง
เจ็บมาขลัง
วันนี้แต่วันนี้ไปซักยา
ซักยาอยู่ไส
น้ำมัน
เออแพงบ่
หมด ที่200,000 220,000
โอ้220,000เป็นแต่ด้นวันนี้มาขลัง
กระโดดแล้ว
เออ ว้าลมพี่น้องเอ้ย ลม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  สบายดีบ่าวบุญ
สบายดี
บ่าวบุญเมืองนอง อากาศหนาวแฮงอะลิ อยู่หน่อยหนึงก็สิได้กลับแล้วมาแวะมาเยี่ยมมายามบ้านวังคูน แล้วก็กลับไปนอน พี่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นติด บ้านปองเยี่ยมเรียบร้อยแล้ว เอาผ้าห่มไปให้แม่แก้วมณีครับ คืน ที่ต้นเพิ่นเขาหนาว แก้วมณี แก้วมณีมีผ้าห่มแล้วบ่ มีแล้วบ่ผ้าห่ม บ่มี ไปได้นอนกลางคืนหนาวบ่
หนาว
โอ้หนาวเนาะเอาบ่ผ้าห่มนี่
เอา
เอาแล้วเฮ็ดจังได
ตุ้ม
โอ้ตุ้ม แล้วก่อนสิเอาน้ำอ้ายนี่เฮ็ดจังไดก่อน
ใจ
โอ้เก่ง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 เอาสองพื้นเด้อคุมกับแม่เด้อ
ได้ไปไหมเลย ไปใช้เอ็ดไปไหมเลยไปใช้เอ็ด
เอาไฟไหม้แล้วเฮ็ดจังไดนั่นน่ะ
อยากโอ้ย
อ้าวเซ็ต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  อ้าว โอ้ย
จบ
เฮ็ดจังไดไฟไหม้ผู้
บ่นี่
ชอบตา
ไหม้เบิดผู้ นี่
เปลี่ยนก็เปลี่ยน
เซ็ต เปลี่ยนละเนี่ย
เปลี่ยน
เริ่มใหม่ไฟใหม่ อันนี้ก็เริ่มน้องเนาะนี่เนาะ อ๋อตายละ
ไปเริ่มมันแบบ
ก็เจ็บอะไรแต่บอก
กาอยู่
ระวังจะหน่อยไม่เจ้าตายแล้วนี่มันมาเด้อนี่
ไปเริ่มไป
มาแล้วพันเสื้อผ้าใหม่พันมา แป้นชบกระปดปืน เสื้อผ้าใหม่เลย กี่ไอ้ ผู้หญิงมานุ่งเสื้อกระเป๋าใช่ มาแล้ว
ปืนน้องไฟ
ระวังนะจ๊ะนะ
เนี่ยยังเกี้ยวมาใส่ดิ ไก่เป็นสิ
ไปเตะชนมันนั่น
ไก่สิ
เตะชนมันตัวนี้ก็มาพี่แล้วนี่
น่าได้เจ็บได้เจ็บ
ไม่มัดเลยนี่
ไม่ก้นเลยบัดนี้
ไม่
ป้ามันนวดใหญ่เลย
ว่าจี
ปกติเขาบอกให้กินมันไหนมันแต่มันยางลาย
เคยกินหมด กูมือเขากิน
อยู่บ้านกินคือกันแต่ว่าปกตินะครับเรากินทำให้ ยางลายบ่คือมันเราปลูกกินอันนี้มันปลูกขาย
เอา นายก็เอาแต่ก็
แต่ก็กิน
ไอ้ยันไอ้ยันกูยังปีข้าว
ต้มให้สุก หรือว่าจีให้สุก
ลำลำจ้าจ้า
ต้องดังทานใหญ่ๆให้กอลักยัดเอามันเข้าไปใน
เลย
เอา เท่าได้ทั้ง
ตั้งเมี่ยงอยู่สิกลางเม่นนั่นเลยแหละเดินนั่นเลยแหละ
จะไปยังไง
โอ้ยลอง
โอ้ยมือ
จะไปยังไงเลย
จ้าแม่งเลยเอ้ย
นั่นเท่ถึงจับ
ไอ้น่ารักเต้ มูตะปาตะบัวปาตะปาตะบัวกะฮาแม่งตากันนะไอ้เจ้า
จะหอยไหม
จ้าโอ้ยรักใจ รักใจดิฉันดียา
ไม่
ไม่วิก ไม่วิกได้เขาจะ
ไม่วิกจีนแต่บอก แต่พูดนะแต่ลัดหอพระบา
เอามา
ทางไม่ละเวลาคุณ เพื่อนคนผู้ทางจีน
เออมีเหินคนเถอะ
โอ้ยฉันทำงานไม่จีพี่
โอ้
มือแหละนี่
แทงมวนได้เอ้ย
วันนี้เอ็ดปื้อว่ะ
นี่ตัวนี้เจ้านี่
ดื้อเลยเนาะผู้น้อยนี่บ่ได้ยานยังจักดีเลยนะ
ขออนุญาตในเส้นซีมีด เส้นนี้นะเส้นนี้หัวเยอะฟาดเส้นนี้นะไกล
เก่งปื้อมันนะ
เด้เปลี่ยนชุดใหม่แล้วบัดนี้ โอ้ เมื่อกี้มีไฟใหม่นี่เปลี่ยนชุดใหม่มาใส่แล้วบัดนี้
เนี่ยหมก
จะถามมันไม่ได้เพิ่มมันบอกแหละ
ติงแล้วบ่ได้เบิ่งน้องอยู่นี่นั่น ไฟใหม่ก็หัวเซย
อันนี้ใส่หัวตัวอันนี้ นี่เฮสิ จังซี่
ปูปูโอ้ใส่เกิบคักอะไรมัน
ใส่เกิบมันแวนมา
แอบคอม
ว่าใส่เกิบก่อน
จังซี่จังซี่ นี่ใส่หัวสิ
เอ้ยดวงไอ้
เอ๊ะนี่ใส่หัวสิคือบ่หนาวนี่
แต่ไม่จะดูอะไรเลย
ครับบ่ใส่
มันจะตัวห้ามบัวแม่
บ่ให้ใส่
บ่ใส่
ไม่
บ่ใส่บ่
โอ้ยกูเหยาไว้
โอเคไอ้ลูกยาวยังไม่กระยาว
นะ ใส่หัวสิตัวนี่ใส่สิตัว
เจ้าที่กระยาว
บ่ใส่ติ
ใส่มันออก
กระยาว
นี่
เมื่อกี้นี่พูด
นี่ฮะมันเยอะพ่อ
โอ้ยบ่มัก
<laughs> บ่อยากใส่
เอ้ย
ควาย
บ่มักความอุ่นนะมักหนาว
เด็กเขาหาเราเย็นคือเกาเสือ
เก็บเครื่องเก็บของเมื่อก็บัดนี้ลมแฮงเลย เมื่อนอนหากินข้าวกินน้ำก่อน ก็แค่มาเยี่ยมมายามมาซื่อมื้อนี้มาเยี่ยมมายามบ้านวังคูณโดนๆจังได้มาเทื่อหนึ่งอะนะยามเวลาว่างๆแบบซี้จึงค่อยได้มา อากาศเย็นมื้อนี้ทั้งลมทั้งเย็น พี่น้องเอ้ยบ่ Hieng ก็บ่มีหยังหลาย ก่อนอื่นก็กราบขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมในคลิปวิดีโอนี้และขอบ พระบุญพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่าน ที่เอาเครื่องของมาให้บ่ Hieng แจกในครั้งนี้ ก็เป็น เครื่องของของพ่อสมปองญาติพี่น้องทาง พ่อ สมปองอยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นฝากเครื่องมาให้แจกให้ชาวบ้านคือสิแจกไปตามนี้แหละ ตามเนื้อผ้าพี่น้องเอ้ยตัวงามตัวขี้ลายก็บ่ว่ากันบ่ว่าเป็นเครื่องมือสอง บ่แม่นเครื่องมือหนึ่งอะนะตัวใดงามเราก็ แจกไปตัวใดขี้ลายเราก็คัดไว้อยู่เรือนคัดไว้อยู่เรือนก็หลายแฮงอีหลีเพราะเครื่องตัวขี้ลายอีหลีแบบว่า มันเก่าเราก็เก็บไว้แบบว่า บ่ได้แจกอะนะแต่ว่าไผได้ก็ให้ แล้วก็คือเครื่องส่วนหนึ่งเราก็ แบ่งให้ญาติพี่น้องอยู่บ้านแหน่เป็นกระสอบพู้นแหละ ทั้งบ่าวเดือน ทั้งบ่าวพาง บ่าวบุญแล้วก็ หลายๆคนน่ะนะพ่อแม่นำเก็บไว้คนละโตสองโตบ่ Hieng ก็ได้ส่งขาสั้นตัวหนึ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยก็บ่ว่าระยะห่างสำหรับที่นี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อก่อนอื่นก็กราบขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน อันอีกครั้งแล้วก็ ถ้าไผอยากให้บ่ Hieng มาเป็นสะพานบุญให้บ่ Hieng ก็กลับสู่มาปกติแล้วยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเด้อขอบใจหลายๆ